สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมาพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ของปืนลูกโม่ Smith & Wesson โมเดล 60 ลำกล้อง 2 นิ้วตัวนี้นะครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนด้ามกันนะครับ อันนี้ปืนเคลียร์ไม่มีกระสุนนะครับ ปืนลูกโม่เนี่ยนะครับ ผม เคยใช้กระบอกแรกเป็น Smith & Wesson โมเดล 67 นะครับ ซื้อมาเมื่อช่วงปี 33 เป็นทะเบียนชื่อของพ่อนะครับ แล้วก็ใช้มาพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ตัวนี้มานะครับ เป็นโมเดล 60 ลำกล้อง 2 นิ้วนะครับ ก็ใช้มาหลายสิบปีนะครับ ผมพกใช้อยู่นานนะครับ ผมชอบพกปืนนะครับ ก็พกมาหลายสิบปีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ มันเป็นผมเรียกว่าอาการติดปืนนะครับ แต่ก่อนที่บ้านเป็นร้านค้านะครับ ก็เลยพกใช้ที่บ้านมาตลอดนะครับ อาการติดปืนเนี่ยนะผมเป็นอยู่นานนะครับ เพิ่งมาเลิกเอาเมื่อช่วง 10 ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็มัน รู้สึกว่ามันอึดอัดรำคาญนะครับ ก็เลยไม่ได้พกแล้วนะครับ ตอนที่พกนะครับ ด้ามตัวนี้ดีมากนะครับ มันใช้พก ทรงของมันเล็กนะครับ เห็นไหมครับ ทรงเล็กแล้วก็เวลาพกเนี่ยจะไม่รู้สึกเลยว่าพกปืนนะครับ ทรงด้ามเขาดีมากนะครับ แต่ว่า มันเหนี่ยวไกยากนะครับ อันนี้ไม่มีกระสุนนะครับ เวลาเราจะเหนี่ยวไก double นะครับ มันควบคุมระบบไกได้ยากนะครับเนี่ยนะครับ ก็เลยว่าไหนๆไม่ได้พกแล้วนะครับ ก็เลยจะเปลี่ยนตัวด้ามเนี่ยนะครับ เป็นแบบอื่นนะครับ ให้ยิงได้สบายขึ้นนะครับ ทีนี้พอจะเปลี่ยนนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ด้ามที่ผมเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ผมมีด้ามไม้อยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับสำหรับสมิธคงเจนะครับ ผมมีลำกล้อง3นิ้วอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นด้ามไม้เหมือนกันนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าจะเปลี่ยนนี่หาด้ามยางดีกว่านะครับ ด้ามยางก็มีหลายยี่ห้อนะครับ แต่ว่ามันมาสรุปสุดท้ายอยู่ที่2ตัวนะครับ ตัวแรกเป็นด้ามฮอกนะครับ รุ่นแบนตัมนะครับ รุ่นแบนตัมก็จะเป็นด้ามที่งับจากด้านหลังนะครับ แล้วก็ เป็นด้ามยางที่จับได้แค่2นิ้วนะครับตรงนี้นะครับ ช่วงด้านนี้นะครับ มันจะไม่มี รองนิ้วก้อยนะครับ ก็จะใช้ได้แค่2นิ้วเท่านั้นนะครับ ทีนี้ผมก็เลยมาเลือกเพชเมียรุ่นนี้นะครับ ด้ามเพชเมียเนี่ยผมเคยใช้กับสมิธคิดกันนะครับ.22 ลำกล้อง2นิ้วคงเจเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นมันติดด้ามตัวนี้มาก็เลยรู้สึกฝังใจนะครับ ว่าตัวเนี้ยจับถนัดดีนะครับ ก็เลยเลือกด้ามตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมซื้อใหม่มาเลยนะครับ เป็นด้ามเพชเมียนะครับ นี่อย่างสวยเลย ด้ามเพชเมียตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือมันหุ้มหมดเลยนะครับ มันหุ้มหมดเลย มันก็จะกันสนิมได้รอบตัวเลยนะครับ แล้วก็ เขาลองได้ถึงนิ้วก้อยเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ จับได้หมดเลย จะใหญ่ๆอุ้มๆหน่อยนะครับ แต่ว่าจับถนัดดีนะครับ ใหญ่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะผมไม่ได้พกแล้วนะครับ แล้วก็ตัวทรงด้ามเนี่ยนะครับเขาใส่ได้ทั้งทรง round butt กับ square butt นะครับ ตัว round butt คือด้ามทรงมนแบบนี้นะครับเขาจะเรียกทรง round butt นะครับ square butt ก็จะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ เป็นเหลี่ยมๆถ้าเป็นแบนตัมนะครับของฮอกที่บอกว่างับจากด้านหลังเนี่ยนะมันจะใส่ได้แค่ทรง round butt ทรงเดียวนะครับ ทรง square butt จะใส่ไม่ได้นะครับ แต่ว่าด้ามตัวนี้ใส่ได้ทั้ง2รุ่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยว มาลองเปลี่ยนกันดูนะครับ ก็ใช้ครีม Leatherman นะครับ ลองเปลี่ยนดูนะครับ อันนี้ปืนปลอดภัยแล้วนะครับ ก็จะไขออกมานะครับ ด้ามตัวนี้ผมเคยใส่ด้ามเขากวางนะครับ ประกับเขากวาง แล้วไม่ได้เอาอะไรรองนะครับ มันขึ้นสนิมข้างล่างนะครับ ด้วยความอ่อนด้อยทางประสบการณ์นะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็น ขึ้นสนิมหน่อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวนะครับ ถอดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะ มาถอดอันนี้นะครับ ตัวด้ามเนี่ยนะครับ ที่ผมเลือกเพราะว่ามันไม่ได้พกแล้วนะครับ ใหญ่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใหญ่หน่อยก็ไม่เป็นไร แล้วตัวเนี้ยผมว่าผมคุ้นเคยกับเขา มาก่อนนะครับ ก็เลย ใช้ด้ามเพชเมียดีกว่านะครับ ถ้าสังเกตข้างในเห็นไหมครับ จะเป็นโล่งๆ แล้วก็ตัวด้ามด้านหลังด้านในสุดนะครับ จะถึงมุมนี้เลยนะ ใส่ได้ทั้งทรง square butt และก็ round butt นะครับ เดี๋ยวลองใส่เข้าไปดูนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นทรงนี้นะครับ จะอุ้มๆหน่อยนะครับ จับถนัดดีนะ เดี๋ยวลองไขน็อตดูนะครับ ด้ามใหญ่ไม่เป็นไรแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้พกแล้วนะครับ ใส่ใหญ่หน่อยก็ไม่เป็นไร โอเค งั้นนี่จะอ้าๆหน่อยนะ นี่นะครับ เดี๋ยวต้องไปหาวิธีนะครับ ตรงอื่นก็ค่อนข้างเรียบร้อยดีนะครับ ใช้ได้เลยนะ คุ้นเคยมือมากนะครับ เนี่ย อย่างที่บอกผมเคยใช้มาก่อนนะครับ แล้วนิ้วก้อย จับได้เต็มที่เลยนะครับ เหนียวไก double เนี่ย โอ้โห feel ได้เลยนะครับ ได้แล้วนะครับ เหนียวไก double ได้ดีมากนะครับ ตัวด้ามจะใหญ่นิดนึงนะครับ แต่จับถนัดมือดีนะครับ สวยเลยนะ สวยเลย เนี่ยนะครับ ทรงนี้อย่างที่บอกนะครับ ผมเคยใช้มาก่อนนะครับ ดีมากนะครับ แจ๋วเลย โอเค น่าจะจบแล้วครับ เดี๋ยว ผมต้องถอดมาเอาจระบีละเลงให้ทั่วนะครับ เพราะว่าเขาหุ้มหมดทุกส่วนเลยเห็นไหมครับเนี่ย เอาจระบีมา ชโลมไว้นะครับ ก็จะไม่เป็นสนิมอีกต่อไปนะครับ ไม่เหมือนกับประกับตัวนี้นะครับ ประกับตัวนี้ก็ปิดแค่ซ้ายขวานะครับ จะโผล่โครงโผล่มานะครับ แต่ว่าพกพาได้ดีนะ ประกับชุดนี้นะครับ ดีมากแต่ว่ายิงไกล double ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สวยดีนะ เป็นอีกรูปทรงหนึ่งนะครับ เป็นอีกรูปทรงหนึ่ง ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับ ของลูกโม่ตัวนี้นะครับ เพราะผมไม่เคยเปลี่ยนด้ามมาเลย หลายสิบปีเลยนะครับ ใช้พกใช้เขาอยู่นะครับ ก็โอเคจะประมาณนี้นะครับสำหรับ การเปลี่ยนด้ามนะครับ ด้ามไม้ เดิมๆของ โรงงานมานะครับ เปลี่ยนเป็นด้ามยางของเพชเมียนะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมมาแนะนำทุกคนกันอีกนะครับ คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ